อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Ford Everest ที่ทรงไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คันดูใหญ่มาก แล้วด้วยกับล้อที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า Option คันนี้เป็นไง อย่างแรกนะครับก็ทรง Everest Ford ใหญ่ๆอย่างนี้เลยโลโก้ Everest เขียนด้านบนให้นะครับกระจังเป็นรูปทรงใหม่แล้วนะครับผมเป็นโฉมละโฉมใหม่ก่อนที่จะเป็นโฉมล่าสุด ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับ สลับคืนเจ้าของเดิมนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ครบหมดนะครับมีเรดาร์หน้ารถเตือนรถเตือนประคองรถอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับจะมีเรดาร์อยู่ด้านใต้ แล้วก็บวกกับกล้องด้านหน้าที่ทำงานควบคู่กันนะครับ แล้วก็ texture คันนี้นะครับ เดี๋ยวผม insert ขึ้นให้ดูก็คือไฟตัดหมอกมีใส่เพิ่มมาให้นะครับ เป็น สอง สีเลย มีทั้งขาวแล้วก็สีเหลือง เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น Bi แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี เป็นไฟสี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะ จะเป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะครับผม รถคันนี้ติดสติกเกอร์ใสรอบคันเลย โคมไฟก็ติด เอ่อฝากระโปรงด้านหน้า ด้านข้างติดสติกเกอร์หลังคาติดสติกเกอร์กันรอยนะครับเขาเรียกฟิล์มกันรอยรอบคัน ซุ้มล้อใส่มาให้ใหญ่ๆ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ เป็นสีดำนะครับ สวยมาก นะครับ ล้อสเปคล้ออย่างเทพเลยนะครับ เป็นล้อแท้ของ Protect นะครับ แล้วก็ใส่ยาง บี เอฟ Goodrich มานะครับ ยางเนี่ยจะใส่ไซส์เอ่อสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยจริงๆนะครับ ด้านข้างบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นขับสี่นะครับ ก็คือ Bi-Turbo มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นขับสี่ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีไฟส่องข้างล่างด้วยนะครับ สว่างตอนกลางคืน บันไดด้านข้างมีเข้ามาให้กุญแจนะครับ แบบไม่แน่ใจว่า Ford เขาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นเบนซ์เขาก็เรียกว่า keyless ละกัน เรียกง่ายๆ ก็คือล็อกรถเปิดรถ เป็นผิวสัมผัสแบบ touch screen นะครับ ไม่ใช่ปุ่มกด เออราวหลังคา rack หลังคาด้านบนมีเข้ามาให้นะครับ คิ้วกันสาดติดมาอยู่แล้วนะครับ สเปคล้อด้านหลังเหมือนกันนะครับ สองเจ็ดห้า เหมือนกัน ยางสวยๆเลย แล้วก็ดู fitment ของตัวรถนะครับ ดูด้านข้างดูรถจะ body ใหญ่มากนะฮะ โอเค ด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านหลังเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามปัดน้ำฝนด้านหลังคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้ติดไฟมาเพิ่ม มีเฉพาะตอนเบรกเท่านั้นนะครับ จะไม่แยงตาคนอื่น ถ้าเปิดไฟรถก็คือติดแค่ไฟขอบๆด้านข้างอย่างเดียว ตอนเบรกก็คือจะมีเขียนคำว่าเอเวอเรสต์ขึ้นมานะครับ ก็มองท้ายมีเข้ามาให้เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบหมด มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ แล้วก็คันนี้เขียนว่าไทเทเนียมนะครับผม แล้วตรงนี้บ่งบอกว่าเป็นรุ่น โฟร์ wheel drive โฟร์ wheel drive ก็คือรุ่นขับสี่นะครับ เปิดด้านท้ายมาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ มีเตะเปิดเหมือนกันนะครับ Hand Free Access ก็มีเหมือนกัน เบาะด้านหลังนะครับ จะเป็น Everest เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อว่าเบาะด้านหลังทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ นี่คือเวลาเก็บ พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้คือตัว Option เต็มแล้วนะครับนี่ครับ แล้วเวลาพับขึ้นก็กดเหมือนกันนะครับ แบบนี้เราลองติดนิดนึง อ่า เห็นไหมฮะ ค่อนข้างสบายเลยทีเดียว อ่า แล้วก็มีช่อง power outlet ตรงนี้ไว้จ่อต่อไฟจ่ายไฟนิดนึงนะครับ เวลาปิดนะครับ ผมปิดแบบ hand free access ให้ก็คือที่เมื่อกี้บอกเตะเปิดมีนะครับ ก็คือเตะเป็นตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปิดให้ อ๋อ ลืมไปกุญแจอยู่ในรถ กุญแจอยู่ในรถนะฮะ โอเค อันนี้ก็มีมีเตะเปิดนะครับ มีอยู่แล้วแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราไปดู Option ข้างในกันนะครับ ว่า Option ข้างในมีอะไรบ้างเรามาดู Option ข้างใน Option ในคันนี้คือถือว่าจัดเต็มสุดๆแล้วนะครับ ก็คือประตูทุกอย่างนะครับ ปลดล็อกแบบไฟฟ้า multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ Cruise Control ตั้งระดับความห่างของรถข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีประคองรถให้ตรงเลน lane keeping มีให้ครบหมดนะครับ แล้วก็เออเวลาล็อกรถก็พับกระจกออโต้ด้วยนะครับ ใส่เพิ่มมามั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟตัดหมอกด้านหน้าปรับระดับได้สี่ระดับนะครับ เรือนมาตรวัดหน้าจอ ที เอฟ ที มีเข้ามาครบหมดนะครับ แล้วก็เป็นระบบขับสี่นะครับ ระบบขับสี่ก็คือจะเพิ่มปุ่มนี้เข้ามาให้นะครับ เป็นปุ่มขับธรรมดาขับสี่ตลอดเวลา หรือว่าลุยหิมะ หรือว่าลุยทะเลทราย หรือว่าลุยหินนะครับ หรือควบคุมการลงทางลาดชันก็กดได้นะครับ อ่า อันนี้คือระบบขับสี่ก่อนนะครับ ต่อมามาเรื่องของหน้าจอก่อน หน้าจอก็คือเป็นระบบแบบใหม่แล้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็มี Navigator ด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ Android Auto อะไรมี Apple CarPlay เล่นได้ แอร์ อุณหภูมิแยกซ้ายสองฝั่งนะครับ Auto Max เอ ซี อุณหภูมิในรถ แอร์เย็นมาก Power Outlet ช่องต่อ ยู เอส บี มีสองพอร์ตนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือปิด Parking Sensor ด้านหน้านะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วตัวนี้ก็คือเอ่อระบบช่วยถอยจอดด้านข้างนะครับ ใช้งานได้ วี เอส เอ Diff Lock แล้วก็ สี่คูณสี่ Low นะครับ มีครบหมด เกียร์นะครับ สิบ สปีดนะครับ มีลบบวกนะครับ พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอส เบรกมือ เบรกมือยังไม่ใช่ไฟฟ้า มีที่วางของนะครับ แล้วก็เออมีล็อกยางอะไหล่กุญแจล็อกยางอะไหล่นะครับ ผมใส่ไว้ให้ แล้วก็ด้านหลังเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับผมค่อนข้างสวยเลย ข้างหลังมีปลั๊กด้วยนะครับ แต่อันนี้ขอไม่พูดถึงแล้วกันอยู่ตรงนี้ อ่า มีปลั๊กมีอะไรเพิ่มอีกสามตา ด้านบนเห็นไหมฮะ Panoramic Glass Roof นะครับ เปิดได้นะครับ อ่าสว่างนะครับ เป็นการลุยเต็มที่นะครับ แล้วเวลาปิดนะครับ ผมก็ปิดได้ แล้วเห็นอย่างนี้นึกว่าแบบเอ้ยมันร้อนว่ะ ไม่ใช่นะฮะ มีม่านบังอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ก็ ค่อนข้างใส่ใจเลยทีเดียว นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา Option จะมีประมาณนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูการขับดีกว่า ว่าขับมันขนาดไหนไป อ่าก็เดี๋ยวลองขับด้านนอกให้นะครับ คันนี้จะเป็นเอ่อเอเวอเรสต์นะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องดีเซล Bi-Turbo แล้วนะครับ ก็เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ แล้วก็ให้พละกำลังแรงม้าเนี่ย สองร้อยสิบสาม แรงม้า ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็แรงบิดเนี่ยได้ถึง ห้าร้อย เลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ สิบ สปีด แล้ว Option ของเกียร์ที่มีเพิ่มเนี่ย เพราะว่าผมเคยขายรุ่นนี้อยู่ ก็คือกดลบนะครับ มันจะบอกตำแหน่งของเกียร์ได้นะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์ไหน เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ แล้วการเปลี่ยนเกียร์ของเขาสามารถเปลี่ยนแบบก้าวข้ามกระโดดได้ ก็คือจากหนึ่งไปสามเลยก็ได้ ไปห้าเลยก็ได้ ไปหกเลยก็ได้นะครับ หรือไปสิบเลยก็ได้ ข้ามแบบแค่ข้ามแบบแค่ขั้นเดียวนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อะไรพวกนี้ข้ามขึ้นไปได้ step หนึ่ง ไม่ต้องไปเปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะไม่งั้นมันเปลี่ยนเยอะครับ เขาก็เลยแบบเผื่อแบบสมมติเราอยากอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นเกียร์สามนะฮะ นะฮะ พอเราเร่งรอบปุ๊บ เร็วปุ๊บ อ่ะสักพักเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้านะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็ฉลาดเลยทีเดียวนะฮะ รถค่อนข้างดูสูงมากนะครับ ผมดูค่อนข้างคันใหญ่มาก แต่ขับง่ายนะครับ เพราะเซ็นเซอร์มีรอบคัน กล้องมองหลังก็มีนะครับ แล้วก็มองหลังปรับระดับได้ด้วยนะครับ ได้สองระดับ อ่า เดี๋ยวผมลองขับให้ดูตอนนี้เราใช้ความเร็ว เจ็ดสิบห้า นะครับ เสียงยางเข้ามีเข้ามาให้ได้ยินเพราะยางเป็นยาง all terrain นะครับ ก็คือเป็นยางออฟโรด มันก็คือจะจับเข้ามาให้ได้ยินนะครับเพราะเสียงยาง แต่รถค่อนข้างนุ่มนะครับ ขับดีขับนุ่ม แล้วก็สปอร์ตนะครับ ไม่ได้นุ่มจ๋ามาก แล้วคันนี้ผมเคยเอาลง เอ่อ พุ่งตรงเคยเอาลงชุมพร เดี๋ยวเอาขึ้นรูปให้ดูตอนที่ไปขับดีมาก คันนี้ขับดีมาก มีแต่คนมอง มีแต่คนมอง คนต่างจังหวัดจะชอบรุ่นนี้ เพราะว่า fitment การตั้งล้อการจัดอะไรทุกอย่าง แล้วก็พ่นกันชนหน้า พ่นกันชนหลังเป็นสีดำ โอ้โห ดูดุมากนะครับ คันนี้ เคยขับไปแล้ว ลงไปอย่าง อย่างเท่ตอนนั้น แต่ลงมาคนตัวจิ๋วนิดเดียวเอง <laughs> อ่า โอเค ตอนนี้ขับความเร็ว หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เสียงยางเป็นปกติ มีให้เข้ามาได้ยิน ลมมีเข้ามาบ้างเล็กน้อย เพราะว่าอาจจะเพราะติดคิ้วกันศาสตร์มันก็เลยจะต้านลมเข้ามานิดนึงนะครับ ตอนนี้ขับความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ พวงมาลัยมีความเบา มีความเบาเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ รถ รถดูใหญ่แต่พวงมาลัยเบามาก เบากว่า บี เอ็ม ของผมอีก รถแบบขับดีมาก เบรกก็ดี พวงมาลัยก็ดีนะครับ เดี๋ยวลองจ้ำให้ดูความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับผม ลองดูว่าจะเป็นไง แต่ผมบอกเลยว่าขับดี ขับเร็วแล้วหายห่วง ว้ ประมาณนี้นะครับรถค่อนข้างมีน้ำหนักให้ให้รู้แบบเหมือนเรามีน้ำหนัก แล้วก็วัดลิงด้านหลังเขามีเยอะมีหลายจุดรู้สึกจะสี่ สี่ สี่หรือเจ็ดจุดนี่แหละผมไม่ชัวร์นะฮะวัดลิงด้านหลังก็เยอะทำให้รถไม่ค่อยโคลงเคง เวลาขับเร็วๆไกลๆนะครับ ก็คันนี้นะครับจะเป็นเอ่อ Everest Bi-Turbo นะครับขับสี่ปีสองพันยี่สิบสองจดทะเบียนสองพันยี่สิบสองรถโมเดลสองพันยี่สิบออกสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นสี่พันกิโลนะครับผมค่อนข้างดี Option จัดเต็มตัวท็อปสุดแล้วแพงสุดแล้วติดฟิล์มกันรอยรอบคันแม็กยางพร้อม แต่งมาให้ดูดีนะครับโอเค ก็เดี๋ยวลงรูปนิ่งรูปภาพนิ่งให้แล้วก็รับซื้อรับเทรดนะครับแล้วก็ทิ้งเพจทิ้งอะไรให้ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าจะนัดดูอะไรก็เร็วหน่อยคันนี้ไวแน่ไวแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปเลยครับ อ่า
เอาใหม่